มันวินเทจแล้วมันเกษตรอินทรีย์ <laughs> แต่ถ้าเกษตรนะว่ามินอย่าไปนะไอ้รถติด <laughs> หน้าขาวจังใช้ยาสีฟันอะไร สระผมครับเฮ้ยไอตัวนี้ กูต้องตีนหรือเปล่า <laughs> หล่อเท่ smart ปราดเปรียว เสียอย่างเดียว เยี่ยวม่วง <laughs> ไอ้เหี้ยจะดีอยู่แล้ว ไปตายตอนจบ ทำงานครอบจักรวาล เงินเดือนผ่อนจักรยานก็ไม่ได้ <laughs> สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งน้อยเหลือเกิน ทำงานอย่างกับรถถังว่ารับตังค์อย่างกับยาจก <laughs> รถผมสีเขียวแต่เยี่ยวสีม่วง <laughs> ไม่เกี่ยวแล้วไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรเหี้ยไม่เป็นไรเหี้ยสีม่วงไม่เป็นไร แต่เล่นรถไปทำ ไปแรปมาใหม่เลยดีกว่ามั้งแรปสีไปใหม่เลยสีม่วงแม่งเลยให้แม่งรู้ไปเลย รถผมสีม่วงเยี่ยวก็ม่วงด้วยนะครับ <laughs> เยี่ยวก็ม่วงจะง่วงก็แปลก <laughs> ไอสัตว์เอ้ย ใช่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 